อยากดังต้องสร้างความดี อยากสุขีต้องสร้างเรื่องบุญ อยากมีบุญคุณต้องมีเมตตา ถ้าอยากได้ปัญญาต้องใฝ่หาความรู้ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอาแม่ห้างนางไม้ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ลูกหลานเลนหลอดเยาวชนคนสหกรณ์นักสหกรณ์ชาวสหกรณ์ สาธารณชน และผู้นำระดับท้องถิ่นทั้งหลาย นับตั้งแต่ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสธ.ท่านพ่อกำนันสารวัตรกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านอบต.ที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มาพบกับอีตาหนุ่มสหกรณ์ ในสาระความฮู้ มงคลชีวิต ข้อคิดประจำวัน ความสำคัญของผู้ใหญ่ ความสำคัญของผู้ใหญ่ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ผู้ใหญ่คือผู้ที่เกิดก่อน ผ่านความร้อนความหนาว ผ่านเรื่องราวในโลกมาก่อน ผู้ใหญ่ต้องเป็นผู้มีภูมิ ได้แก่ ภูมิรู้ ภูมิรู้คือรู้เรื่องราวอันเป็นศาสตร์ต่างๆอย่างลึกซึ้ง อันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจชักเชิด ชูฟูสกล ถึงคนจนพงไพ่คงได้ดี นี่คือภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิธรรมคือผู้ใหญ่ต้องมีคุณธรรมประจำตน เพราะคุณธรรมสร้างความสำคัญให้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ผู้น้อยให้ความเคารพยำเกรง เพราะท่านประพฤติธรรม ตามคำกรดังนี้ สักกวาผู้ใหญ่ดีดูที่ไหน ดูที่ใจมีธรรมประจำจิต หนึ่งอดทนยิ้มแย้มแจ่มเป็นนิจ สองมีจิตคิดริเริ่มเสริมตื่นตัว 3เป็นผู้ขยันหมั่นทำกิจ 4พินิจมอบงานการให้ทั่ว 5มีเมตตาธรรมประจำตัว 6ตรวจทั่วงานที่มอบชอบธรรมเอ่ย นี่คือภูมิธรรม ภูมิฐาน ภูมิฐานคือผู้ใหญ่ที่เจริญทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิ ต้องภูมิฐาน นั่นคือมีความสง่างาม ความภูมิฐานของผู้ใหญ่จะเกิดได้อยู่ที่พลัง พลังภายนอก เกิดจากบุคลิกภาพ พลังภายในเกิดจากคุณภาพของใจ ที่หนักแน่นมั่นคง นั่นคือวางตนเป็นหลัก หนักแน่นในธรรมะ ดังคำกรสอนใจว่า เป็นผู้ใหญ่ให้ดีต้องมีหลัก เด็กก็รักชื่นชมนิยมทั่ว เป็นผู้ใหญ่มิใช่ใหญ่อยู่ที่ตัว หรือที่หัวขาวงอกเป็นดอกเหลา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้หลักของนักปราชญ์ ให้โอวาทใช่ว่าจะด่าเขา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักความหนักเบา มิใช่เอาแต่อำนาจเข้าฟาดฟัน จะเห็นว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กทุกวันนี้ สาเหตุ ก็เพราะผู้ใหญ่สร้างขึ้นมาทีหลังทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเธค ผับ ขับบาร์ยาบ้ายาอีสุราบุหรี่โรงแรมรีสอร์ท ผู้ใหญ่เป็นผู้กำหนดบทบาทหรืออนาคตของเด็กจริงๆดังนั้นความเสื่อมความเจริญของเด็ก จึงอยู่กับผู้ใหญ่ เราจะเห็นว่าผลพวงของความเจริญทางวัตถุที่ผู้ใหญ่ ต่างยินดีปรีดากันเหลือเกินนั้น อีกมุมหนึ่งเกิดอะไรกับเด็กจากความเจริญดังกล่าว ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ เด็กวิบัติ ปัญหาเด็กไทยใจแตกมั่วสุม ดื้อด้าน รานซน เป็นคนเผลอใจเป็นเด็กไฟต่ำ เพราะการกระทำของใคร วิบัติชีวิตของเด็กขณะนี้ นับวันจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น หนีเรียนมั่วเซ็กเสพยาตั้งแก้ง สาหัสถึงขนาดเดินสายขายเรือนร่าง และเด็กทำชั่วได้ถึงที่สุดแล้วก็คือ ฆ่าพ่อผู้บังเกิดเกล้า นี่คือเด็กวิบัติ เด็กขัดข้อง ถ้าผู้ใหญ่มาฟังเสียงเด็กจะรู้ว่าเด็กปัจจุบันต้องการอะไร ปัญหาข้อขัดข้องของเด็กอยู่ที่ไหน เด็กสะท้อนปัญหามากมาย อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่มีเวลามาฟังเด็กบ้างหรือไม่ นี่คือเด็กขัดข้อง เด็กกังวล ความกังวลเกิดขึ้นกับเด็กตั้งแต่อยู่บ้าน ไปโรงเรียนเข้าสังคม ที่บ้านพ่อแม่เอาแต่ใจไม่ให้ความอบอุ่นแก่ลูก เสียงทะเลาะของแม่พ่อทำลายเสียงหัวเราะของลูก อารมณ์เสียๆของผู้ใหญ่ทำลายอารมณ์ใสๆของลูก ตั้งวงไพ่วงเหล้าสร้างความโง่เขลาให้แก่ลูก ขี้งกเห็นแก่เงินจนทำลายความเพลิดเพลินของลูก มีแต่เสียงบ่นเสียงด่า สร้างปัญหาให้กับลูก ที่โรงเรียน มีแต่มาตรการบังคับ ตรวจจับแล้วลงโทษ ส่วนมาตรการจุดพลังสมองเติมพลังความคิด ฉีดชาร์จวัคซีนทางจิต ติดอาวุธทางปัญญา ให้เด็กแก้ปัญหาสังคมของเด็ก ไม่ค่อยจะมี หรือมีก็น้อย และกับสังคม เด็กกังวลสับสนจะเอาอย่างไรดีกับการศึกษาของไทยในขณะนี้ ปฏิรูปการศึกษา แต่ยังมีปัญหาเพราะผู้ใหญ่ปล่อยการศึกษาไทยไร้ที่พึ่ง เด็กถูกดึงหลงทาง สร้างปัญหา ยิ่งเติบโตยิ่งโง่เขลาเบาปัญญา การศึกษาไร้ประโยชน์จะโทษใคร เด็กไม่บรรลุผลสมความตั้งใจ เพราะผู้ใหญ่ยังไม่ให้โอกาสเด็กอย่างจริงจัง ขณะนี้เด็กต้องการโอกาสและความเข้าใจ ถ้าผู้ใหญ่ใส่ใจสนใจและให้ตามที่เด็กขอ ไม่ต้องรอชาติหน้า ปัญหาเด็กจะหมดไปจากสังคมไทย เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นี่สำคัญจริงๆ ผู้ใหญ่ เด็กจะได้สมบัติเด็กไม่ขัดข้องเด็กไม่ต้องกังวล เด็กทุกคนบรรลุผลสมความตั้งใจ เพราะผู้ใหญ่ใจดี ใจบุญ ใจกว้าง และใจจริง เป็นผู้ใหญ่ใจดีมีการุณ เป็นผู้ใหญ่ใจบุญพระคุณยิ่ง เป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอย่างน้ำปิง เป็นผู้ใหญ่ใจจริงยิ่งดีใจ คำกล่าวที่ว่าเด็กจะดีอยู่ที่ท่านผู้ใหญ่ จึงเป็นความจริง ถ้าผู้ใหญ่ยิ้มให้ ใจเย็นเห็นชอบตอบรับสนับสนุนเด็กไทยไปแน่นอน ผู้ใหญ่ต้องไม่ลืมความจริงที่ว่า เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บอตามก่อเหล่า ผู้ใหญ่ดีเด็กก็งามไปตามเงา เมื่อต้นเน่าลูกจะดีมีหรือไร ผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างทางผู้น้อย ผู้ใหญ่ถอยผู้น้อยพลอยเหลวไหล ผู้ใหญ่เลว ผู้น้อยเหลวเลวตามไป วอนผู้ใหญ่เป็นแบบอย่าง ทางที่ดี นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก อีตาหนุ่มสหกรณ์ บรรยายพี่น้อง